ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การศึกษาไทยต้องพัฒนาให้เท่าทันยุคสมัย โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 5 จึงน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 มาสู่แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้วยโมเดล SUCCESS 5G เพื่อสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองดี พร้อมก้าวสู่ศตวรรษที่ 21 โมเดล SUCCESS 5G ประกอบด้วย 7 ขั้นตอนสำคัญ ดังนี้ S Spiritual Development ศึกษาพระบรมราโชบาย และวิเคราะห์บริบทโรงเรียน U Understanding สร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างครู นักเรียน และชุมชน C Competency พัฒนาสมรรถนะครูและผู้เรียน ทั้งทักษะชีวิตและ Soft Power Z Citizenship ปลูกฝังความเป็นพลเมืองดี ผ่านกิจกรรมจิตอาสา และการเรียนรู้จริง E Empowerment เปิดโอกาสให้ทุกคนมีบทบาท มีคุณค่า และเป็นพลังการเปลี่ยนแปลง S Sustainability เชื่อมโยงสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และ S Success ติดตามประเมินผล และเผยแพร่ต่อยอด เพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่โรงเรียนอื่น ๆ การขับเคลื่อน SUCCESS 5G เกิดขึ้นได้ด้วยพลังจาก Good 5G ได้แก่ G1 Good Engagement การมีส่วนร่วม G2 Good Management การบริหารจัดการที่ดี G3 Good Activity กิจกรรมดี G4 Good Outcome ผลลัพธ์ที่ดี และ G5 Good Sustainability มีความยั่งยืน เครื่องยนต์ทั้ง 5 ที่พร้อมผลักดันโรงเรียนไปข้างหน้า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ โมเดลขี้เหล็ก CS โรงเรียนคุณภาพสูงที่สะท้อนออกมาใน 4 ด้านตามพระบรมราโชบาย S1 Smart Activity กิจกรรมสร้างสรรค์ นักเรียนมีส่วนร่วม สนุก และได้เรียนรู้จริง S2 Smart Learning ผู้เรียนคิดวิเคราะห์ ครูสอนอย่างเข้าใจและเข้าถึง S3 Smart Thinking นักเรียนคิดสร้างสรรค์แก้ไขปัญหาได้ มีจิตสาธารณะ S4 Smart School โรงเรียนสะอาด ปลอดภัย โปร่งใส บริหารจัดการดี และมีชุมชนร่วมมือ นักเรียนโรงเรียนบ้านขี้เหล็กจึงเติบโตอย่างสมดุลภายใต้ การพัฒนาผู้เรียนตามพระบรมราโชบาย 4 ข้อ คือ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และคุณธรรม ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน และมีวินัย มีงานทำ มีอาชีพ จากทักษะการแสดงพื้นบ้าน งานประดิษฐ์และซอฟต์พาวเวอร์ และเป็นพลเมืองที่ดี รู้สิทธิ หน้าที่ เคารพกฎหมาย และช่วยเหลือสังคม โรงเรียนบ้านขี้เหล็กได้พิสูจน์แล้วว่า การน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ต้องมีระบบคิดที่ชัดเจน มีโมเดลนำทาง และหัวใจที่มุ่งมั่น จาก SUCCESS 5G สู่ขี้เหล็ก CS นี่คือแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศที่พร้อมแบ่งปัน เพื่อสร้างอนาคตของชาติที่มั่นคง ยั่งยืน และเปี่ยมคุณธรรม